ค่อยๆเตะเตะเตะอีก อีก ค่อยๆย่อช้าๆอย่าเพิ่ง ขยับขา มา เตะมา เป่าลมพู่ก่อน ค่อยๆย่อ ดูด้วยดูด้วยเตะมาอีกนิดนึงเข่าเข่าค่อยๆย่อช้าๆ นี่เริ่มฝึกขาขวาแล้วเตะขาขวาลงไปก่อนเตะขาขวาลงมา เอาขาขวาลงไป ขวาดิขาข้างอ่อนแรงเตะขาออกไปกด ค่อยๆแม่ หมุนช้าๆหมุน หมุนหมุนหมุน อย่ารีบอย่ารีบถอย เตะขาก้าวขึ้นมา อันนี้ ขั้นน้อย เลื่อนลงก่อนเลื่อนลงก่อน เตะขึ้นมา ยกให้พ้นยกให้พ้นงอเอาใหม่ฝึกงอเข่าให้พ้นขาอ่อนแรง ยกงอ ดึงลงไป อีกนิดนึง ยันเข่าเลย ยัน มาไหน ยัน เหยียดเข่าเหยียดเข่า ขยับขาก่อน ยืนพักก่อนแป๊บนึง ขั้นสูงแล้วลองเตะก้าวมา เอาแบบตอนหนูไม่ต้องช่วย งอเข่าเยอะงอเข่าเยอะ เยอะกว่านี้ อ้าขาอ้าขวาขากว้างๆเลย งอเข่าเยอะงอเข่าเยอะ โย อีกนิดนึง เกือบแล้วเดี๋ยวอันนี้จะช่วย งอเข่าขึ้น งอเยอะๆงอสูงๆเท่าที่ทำได้ งอเข่าเยอะๆงอเก่งเลย เก่งเลย ช่วย เดี๋ยว เหยียดเข่าเหยียดเข่า เหยียดเข่า เหยียดเข่าเลยเหยียดเข่า เอ้ยระวัง ทำไมนะ แม่ต้องเกร็งขาข้างนี้ด้วยไม่งั้นมันจะเป็นมันไม่งั้นไม่ใช่เดี๋ยวมันจะงอขาคู่ งอเข่างอเข่า งอเข่า งอเข่า พร้อมแล้วงอเข่านะ งอเยอะ เออ นี่อันนี้ช่วย ยก อีก เออ อ่ะ กดเข่านะ เนี่ยกดเข่ายันพื้น โน้มเยอะๆโน้มเยอะๆยัน เออ อ่ะอะไรสองขั้น